สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สุหมองสุบอน <laughs> สบายดีตอนสวยๆพี่น้องมื้อนี้ เฮาก็สิมาสวยแหน่จักหน่อย แต่ว่าไถคาดซอยเคยหลาหลายรอบเลยละหลายไห้เลยละ ไถนาคือเก่าเคยหลาวะ
คือเก่าพี่น้อง
โอ้ย
บ่คือเก่าแต่ว่าเมื่อยก็เก่า
<laughs>
แดดเนาะนี่เนาะ
แดดขนาดบ่าวเอ้ย โอ้ย ยาวซอยเคยหลาหลายไห้เลยล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็สิเปิดคลิป จังไดพี่น้องสิว่าอ้าวบ่าวดาบ่ดีคือบ่เฮ็ดเพิ่นว่าสิว่า ไถมาแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อเฮาคาดหนึ่ง ให้นี่เฮาก็ไถ ให้นี่ก็ไถให้นี่ก็ไถให้นี่ก็ไถเคยหลาเป็นผู้คาดหนึ่งสองสามสี่ เฮาไถมาแล้วสี่ให้ห้าให้แล้วเคยหลาเป็นผู้คาดเนาะเฮาก็คาดช่วยกัน บาดนี้ให้เพิ่นไถเฮาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยโอ้ เป็นผู้พากย์เป็นผู้พิธีกรซะก่อนตอนนี้ ทีมงานเฮาก็บ่หลายปานใดมื้อนี้ เคยลาเพิ่นไถเฮาเป็นผู้ถ่ายคลิปเสียก่อน
แดดแดดแดดไปเข้า
โอ้ยเนาะ
แดดแล้วเนี่ย
แดดเนาะละบ่าว โคตรโพพี่น้องเอ้ย แดดขนาดเลยอู้ย ฝนนี่หนีเมื่อละบ่พี่น้องเอ้ย บ่มีวี่แววสิตกเลย มิดจีรี เงียบคัก หนูน้อยก็สินั่งอยู่ห่มพุ่นแวบแวบแวบผู้เดียวพุ่นเห็นบ่พี่น้องบ่เสื้อสีเหลืองๆน่ะ นั่งเล่นอยู่ผู้เดียว แม่เพิ่นลกก้ากับสาวจอยอยู่เอ่อตะกร้า ทีมงานดำอยู่นี่ก็สิมีสาวหลามีน้องเมด มี น้องนิดน้องสาวลูกสาวกับลูกชายแม่ต้า แล้วก็น้องมอส แล้วก็น้องเยี่ยมเนาะแล้วก็เบามีแล้วก็ลุง ธงที่สามแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ ขึ้นมาธงที่สามแล้ว ตอนนี้เพิ่นดำได้จักให้เลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดให้เลยละ เฮามาตอนนั้นเพิ่นเฮากระดำได้สองให้เอ้ยเฮากระดำได้สามให้ มาก็มาซอยเพิ่นดำเอ้ยซอยเพิ่นไถคาดเฮายังบ่ทันได้ดำเนาะโอ้ยว้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย เว้าก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่ เว้าผิดเว้าพลาด พี่น้องสิว่าแล้วจ้าย่านผู้ใดเว้า จักได้จักจักย่านผู้ใดญาติเว้าพี่น้องสิว่า มืออื่นแล้วบ่สาว
ไปพี่น้องคติการคือสิแล้ว
มืออื่นนะ ดำหกเจ็ดคนนี่นะ สเปิ้ลดำสองสี่หกเจ็ดคนพอดี ซึ่งเราเป็นผู้คาดกับไทย สองเคยนี่นะ
เจ็ดดำแล้วหกให้
สาวเจ็ดบ่ทั้งหมดนะ อ๋อดำเลยหก ยังสาวเอ็ด ให้ที่เจ็ดนำน้องมอด เนาะ
หน้ามันมันคือแบบนี้แต่พอ
ยังลูก จัก ฮะ
เอียงมันบินไปนอนบนดาด
เยี่ยง
เอียงป่านะเอียงกุ๊กก้านน่ะนะ
สบายดีป่าลุง
สวัสดีป่ะลุง
ฝากช่องให้พ่อเนี่ย ฝากติดตามช่องพ่อดาเนี่ยเด้อ
คุย พาโก
ฝากกด
ติด
ติดตาม
ตามสองพ่อน้องมินี่กับช่องมินี่ในได้ป่ะลุง
แหม <laughs> กิ้งขนาดเลย หนูน้อยเอ้ย
โอ้ได้เอียงมันใหญ่แล้วนะ
หึ
นี่เอียงมันใหญ่แล้ว
ยังงานนะ
เอียงใหญ่นะ
ยังพันใหญ่แล้ว
ตัดหาง
เจ้าคือบ่เอาตุ้มมือให้
อ้าวลืม
ย่าว่าหนูน้อยคือบ่เอาตุ้มมาให้ข่อยเนาะ
อื่นหลุดอื่นหลุดดูดิเอียงมันเห็ดนะอื่นหลุดอื่นหลุดหยดกินเขา
เพิ่นกินหยัง เพิ่นกินอาหาร
อื่นหลุดอื่นหลุดเลย
โดยเพิ่นกินตั๊กแตนนะ
เลยอื่นหลุด
อืม
อื่นหลุดอื่น
เฮ้ยตอนนี้ก็เข้าห่มพี่น้องเอ้ย เข้าห่มถ่ายคลิป
คอนแดดปะ
เดี๋ยวเคยลาเพิ่นคาดแล้วให้นะเฮาจากสิยาวต่อให้ยาว ให้เพิ่นไทยเพิ่นคาดซะก่อนให้นะ
เปลี่ยนที่กันบ่ดิ
โดยเปลี่ยนคิวกันลูก ข่อยกับพ่อซินสองคนช่วยกันเปลี่ยนคิวกัน เดี๋ยวเราจะไปขุดแจนะให้เคยลาก่อนพี่น้อง เพิ่นกำลังซ่อนขั้นตอนนี้
ไปนี่ปลาลูก แข็งนะ
น้องมัส ดำหน้าคนเดียว เอาดีๆได้
โง่มือโง่มือชักไม่แข็งขนาดนี้นะ
แข็งกันนะน้องมอสวะ ขาดไปทั้งเติบเลยเนาะ มันอยากแข็งแน่แหละ เอาขาดมันตั้งแต่หึงเลย ผูกให้ลุ่มผูกจนแล้วหนึ่ง สองแล้วสองให้สามให้เลย บ่แล้วบ่ได้ขึ้นเด้อ
ครับ
แล้วได้ผู้เดียวบ่ให้ให้ได้
สำนี้บริกินเขา
คู่หูเพิ่นบ่มามื้อนี้น้องดำไปทางใดเนาะบ่มัด
ฮะ
เจ้าไปเห็นอยู่อันว่าเพิ่นอันเที่ยงน้องดำถือวางเพิงนะ
เห็นอยู่
อืม
กินวานนี่ไปสอนวัน
ใหม่หมดอีหลีนี่
เลือดแต่เศร้า
โอ้โธ่เจ้าของเพิ่นบ่มาจักเพิ่นไปทางใดมื้อนี้เรียบร้อยแล้วขอขั้นตอนหนึ่งเอาคือเทิงกะเอาก็เป็นตากล้องถ่ายคลิปสะก่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ลอยซอยร้านถ่ายช่องน้องมอสแล้วก็ช่องเฮาแน่น้องมอสมีช่องเลยเด้อพี่น้องฝากช่องหน่อยแม่ไอ้มอสฝากติดตามช่องน้องมอสหน่อยเด้อป้าลุง
ฝากติดตามช่องน้องมอสในเด้อป่าลุง
เอออย่าลืมกดติดตามให้เพิ่นพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดบักกะโลงให้เพิ่นแหน่
มักลง
<laughs> กดตะไคร้ใบมะกรูดหัวสิงไคร้ให้เพิ่นแหน่เนาะช่องน้องไม้น้องมอสว่าซั่นแต่ว่าก็ซุ่มอาวอาแล้วเป็นผู้ถ่ายคลิปเป็นผู้อันนั้นอิหยังให้อะนะเพิ่นก็ยังเว้าบ่เป็นเนาะก็สิซุ่มอาวซุ่มอ่านและซอยเพิ่นเวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็ได้จังได้ก็ซอยเสียซอยดันไปเด้อพี่น้องเด้อน้องมอดน้องมอดบัดไปดำนาเจ้าของก็ถ่ายเองแล้วบาทนี่เฮ้อ
หูจักว่าพัดลงจิตอย่างเงี้ย
เอาก็เฮียนลงเองแล้วเนาะเจ้าก็เฮียนลงน้ำเอาซินน้ำอาติ้งน้ำข่อยอยู่เนี่ย
เขียนจะขีดเขียนเขียนบ่เป็น
ฮะ
เขียนจะขีด
เว้าเอาคือบ่ควรนะติ
มันดีให้ลงใส่
จักแล้ว <laughs> ข่อยข่อยก็บ่เคยเว้าออกจากเทื่อเลยข่อยมีแต่เขียนไปพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ซะก่อนทางนี้ก็สิเป็นทีมงานลุงแล้วก็สาวหลาน้องเยี่ยมเบามิดแล้วก็น้องนิดเนาะลูกสาวแม่ตาเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้แม่ตาเพิ่นส่งลูกสาวลูกชายเพิ่นมาซอย
สวัสดีป่าลุง
เรือสิบมัดไปดีป่าลุงเรือสิบมัด
ดำนาคือเก่า วานเจ้าก็มาบ่บ่มิด
มา มาแต่ตอนแรก
มาแต่ตอนแรง
แม่เปล่าครับแม่
เบามีเพิ่นไปเข้าครัวแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ไปเฮ็ดอยู่ครัวกินไว้ให้ทีมงานแล้วโอ้ยเอียงน้อยง่อยบ้าพ่อคักแต่เอียงน้อยแดดก็ยัง
ถามน้องม่อนแล้วบอกซื้อซ่องว่าแนวใด
บ่บ่ทันได้ถามเจ้าได้ลง เอาเอี้ยง กับกล้วยกับปลา เอาว่าดู กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับปลา อ้าว หิวแล้วปะจ๊ะ เอี้ยงหิวแล้ว บ่มีตะกะแตนให้ แดดคือเก่าพี่น้องเอ้ยสวยมากเที่ยงมากกับแห้งกับแดด น้องมอสมีตัวสวยแล้วพี่น้องบัดนี้ สี่คน หืมน้องมอสว่าบ่แล้วก็ว่าบ่เป็นแล้วบัดนี้ สิได้กินข้าวแล้วบัดนี้บ่ให้แล้วบัดนี้ บางไดนี่นายุงอยู่ <laughs>
หาอีกแล้วเอาไปก่อน
บางไดนี่นายุงอยู่นะฮะ เดี๋ยวหันแล้วนี่เอาเว้ายอกว่า เขาเจ้าบ่มาซอยแล้วเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าขึ้นเด้นี่
แหมของกัน
นายุงเพิ่นเลยนายุงไปแล้วเติบแล้วเจ้า <laughs> มีมี่หมอมายังเศร้าเนี่ย
มีหู
โอ้ ขี่รถสวนกับเพิ่นห้องใส่มิมี่ว่ะหมอก็ยิ้มเปื่อยใส่ จื้อได้หมอก็ได้จื้อเอาได้ ถ้าเขาเจ้าได้เฮ็ดหยังเขาเจ้าอ้างเศร้านี่มอด
ไป
บ้านข่อยเขาเจ้ามาแต่หาทางใดแล้ว
หาเอากิน
เขาเจ้าเงี่ยงให้เบิ่งจนเต็มตา
เฮ็ดปก นั่นอยู่
จักเลียวเบิ่งอย่าคือเฮ็ดปวกแน่อย่าคืออัน หักแต่ที่แน่ๆนะบ่แม่นเฮ็ดเผิงนะ
ผู้ห่างคือ
เขาสั่นก็เฮ็ดรวมเป็นเฮ็ดซุ่มอันเฮ็ดดินเฮ็ดอันนั้นมันออกแล้วบ่หักเลียวเบิ่งอย่าคือเฮ็ดปวกแน่
เฮ็ดปวก
อ่ะคล้ายๆเฮ็ดปวก
หัวอีไผ หัวไก่ตอดเข่าได้นี่
ไม่เราเลี้ยวได้ จะโหไก่ตอดเข่ากับปานปั๊บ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 
ว่าวนี่กินว่าว
อ้าวไหวไหวหัว
ย่อย่อไปแหงนะ
ขึ้นหน้า
น่ะงั้นคือนาปันชิว
<laughs>
พอได้ไว้เดี๋ยวมึงอ่ะ
เอาไปใช้หมอกดำ เอาเกี่ยวแล้ว
กะเพราแล้วเฮ้ย
เอา เข้าดำเข้าขึ้น เดี๋ยวเยี่ยมฝากช่องให้น้องมอสแน่
ฝากช่องน้องมดมันด้วยปลาลุง
เออ
ไหนฝากให้น้องมอสเตอร์หนอนหนีบด้วยปลาลุง พี่เรื่องมาเติมนี่
ใครอยู่ดอกไปหน้าเธอกับปูอึดแนวทายดอกบานจะไปหาเฮ็ดแล้วเฮ้ยเอื้อยพาไปแล้ว
มันสิพระนะ
ข้านบ่ได้แล้วมีสองเฮ้ออยู่บ่ได้เด้อ มดเอ๋ย พาป่าลุงไปหาหน่อไม้หน่อมันแล้วหาเห็ดหาฮอน ขุดจิรอ ยามลุงไปต่อนกพาไปต่อนกพู้นแหล้ว มื้อนี้ก็เฮาสิพาพี่พาน้องเอ้ยพาป้าพาลุง ไปต่อนกเข้า <laughs> เจ้าว่าคักจักวัด
ข่าวแล้วออกไปแห้ง
ฮะออกแล้ว
อืม
รักนี้แต่ตุ้มแหละ
เราเกลือเขามาเลยเราลืมอัดน้ำมันลงไป
อ่า
เนาะไม่ทางนี้ก็บ่ถือหัวจักเดือ
แล้วตอนค่ำเอามาแต่หน้าแล้วเห็นมัน บินมาในเฮือนล่ะ
อืม
ขุบเอาแล้วมันบินหนี
เอื้อยไม่พลาดเลยไม่ตี
แล้วแหละพี่น้องให้เนี่ย เพิ่นสิไปดำให้นะอีกเมดกะผู้เราในกำมือก็สิพากันขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนสุหมองสุบอลที่ติดตามที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน หาเงินหาทองก็ให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยอย่าซวยจักเถื่อเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี